ดูครับทิ่มหมัดมาครับผม ทิ่มหมัดหนึ่งสองมาเจอหมัดขวาสวนคืนไปเหมือนกันเอาครับอัปเปอร์คัตมาตีเข่าเจอหมัดขวาสวนครับเตะซ้ายไปเจอหมัดขวามาอัปเปอร์คัตมาเจอหมัด
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับมวยไทยฮีโร่และแอดมินทีครับ ซีรีส์มวยไทยในตำนานวันนี้นะครับ เราจะย้อนกลับไปในปี สองพันหก ครับ ไปชมการแข่งขันของบัวขาวบัญชาเมฆครับผม ยอดมวยขวัญใจชาวไทยและชาวโลกครับ โดยการแข่งขันครั้งนี้นะครับผมจะจัดขึ้นที่ประเทศสวีเดนครับ เป็นศึก เค วัน นะครับผมรอบคัดเลือกในประเทศยุโรปครับ โดยเจอกับแชมป์มวยไทยคิงคัพนะครับผมอย่างโอเล่โลเซนครับ ซึ่งฝึกฝนมวยไทยที่เมืองไทยมายาวนานนะครับ แล้วก็ยังเปิดค่ายมวยในเมืองไทยด้วยครับ ชื่อ Legacy Gym นะครับผมที่อุบลราชธานี เราลองไปชมกันครับว่าการแข่งขันเนี่ยจะเป็นยังไงครับ ยกที่หนึ่งเริ่มต้นขึ้นครับนี่ฮะโอเลโลเส้นฝั่งซ้ายนะครับผมสีน้ำเงินครับแล้วก็บัวขาวนะครับฝั่งขวาสีแดงครับมาถึงก็เหวี่ยงขวามาก่อนเลยครับผมทักทายบัวขาวก่อนเลย เดินเข้าหาต่อยท้องครับต่อยท้องแล้วเหวี่ยงหมัดมาโอ้โหน่ากลัวฮะนี่ฮะตีเข่ามาครับบัวขาวผลักออกไปแล้วก็เตะครับผมอืมนี่ฮะหัวแข้งขวาไปทีนึงเขี่ยขาหน้าครับเดินเข้ามาทิ่มหมัดทิ่มหมัดครับผมบัวขาวนี่ฮะโลเซนเดินเข้ามาต่อยท้องแล้วก็เหวี่ยงหนึ่งสองมาครับโอ้พลังหมัดน่ากลัวนะครับต้องระวังดูไหล่ฮะดูไหล่ดูตัวครับผมเตะเจาะยางมาครับผมเจอเตะขาไปเหมือนกัน นี่ฮะเดินลุกไล่เข้ามาครับผมบัวขาวยังพิงเชือกอยู่ฮะตรงนี้ เดินเข้าใส่เตะขามาอีกทีนึงครับเตะขวามาครับผมบัวขาวผลักไปแล้วเตะขวาขึ้นก้านคอยังติดบล็อกอยู่ครับอืมนี่ฮะทิ่มหมัดมาครับเนี่ยไม่ต้องถอยกันมากครับผมเดินออกอาวุธใส่กันได้เลยนะฮะตั้งแต่ยกหนึ่งต่อยท้องไปครับกติกาเป็น kickboxing นะครับผมไม่มีศอกนะครับแล้วก็ตีเข่าได้ครั้งเดียวครับ ดูครับเหวี่ยงหมัดมาเจอบัวขาวดึงหลบแล้วต่อยคืนครับโดนเตะเจาะยางมา นี่ฮะดูฮะโอเลโรเซนครับดูกล้ามเนื้อรูปร่างนะครับผมใหญ่มากครับนี่ฮะอัปเปอร์คัตมาโอ้ดูแต่ว่าอันนี้เป็นรุ่นเจ็ดสิบโลเท่ากันนะครับผมแต่ว่าบัวขาวเนี่ยจริงๆแล้วน้ำหนักในตอนนั้นเนี่ยน้ำหนักธรรมชาติไม่ถึงเจ็ดสิบโลนะครับผมอ่าก็ต้องกินขึ้นไปนะฮะ ดูฮะโอเลโรเซนครับ นี่มีเมียเป็นคนไทยนะครับนี่ฮะต่อยท้องเจอแข้งซ้ายไปครับนี่ฮะต่อยท้องมาอีกทีเจอหมัดขวาซ้ายครับผมโอ้โหดูฮะไม่เป็นไรครับผมบอกว่าเดินเข้ามาครับต่อยกันครับนี่ฮะต่อยท้องมาอีกทีเจอหมัดขวาของบัวขาวเข้าไปโอ้โหกระเด็นเลยฮะเดินมาแข้งซ้ายครับผมขึ้นก้านคอเลยโอ้โหสวยงามครับเมื่อกี้หนึ่งสองครับเข้ามาครับหมัดขวาเต็มเต็มหน้าครับนี่ฮะโอ้โหดูครับแลกหมัดกันหนึ่งสองหนึ่งหัวเหวี่ยงหมัดไปโอ้โหทั้งหมัดขวาหมัดซ้ายของบัวขาวนี่ก็รุนแรงมากครับโอ้โหนี่ฮะแข้งซ้ายมาครับผมโอ้โหแต่เจอบัวขาวหมัดขวาสวนแล้วแข้งขวาสวนขึ้นก้านคอนี่ฮะต่อยเข้าไปต่อยเข้าไปอีกทีนึงครับโอ้โหแลกอาวุธกันตั้งแต่ต้นยกนะครับผมตอนนี้กลางยกแล้วครับนี่ฮะหนึ่งสองสามไปครับเดินเข้าหาครับโอ้โหบัวขาวเป็นฝ่ายเดินนะครับผมเนี่ยคราวนี้ตู่ดูครับโดนต่อยท้องกระเด็นออกมาบัวขาวจะตัวบางกว่านิดหน่อยนะครับเนี่ยฮะต่อยท้องเข้าไป แต่ว่านี่ฮะยิ่งต่อยยิ่งเหมือนตัวใหญ่ขึ้นนะครับผมโอ้โห ดูครับเดินเข้าหาครับนี่ฮะต่อยท้องไปอีกทีนึงแลกจวงแลกท้องกันครับตอนนี้เนี่ยฮะอัปเปอร์คัตมาอู้ดูครับแข้งขวาของบัวขาวขึ้นก้านคอแต่ยังไม่เป็นไรครับนี่ฮะหนึ่งสองมาเจอหมัดขวาบัวขาวสวนขึ้นไปเหมือนกันต่อยมาอีกทีนึงฮะ โอ้โหแยบไปแล้วก็เตะซ้ายหน้าครับโอ้โหดูครับรุนแรงมากฮะโอ้โหเตะเจาะยางมาครับเตะเจาะยางคืนเอาซี่มาฮะไม่ต้องหนีครับผมทิมหมัดไปทิมหมัดไปครับเตะเจาะยางไปอีกทีนึงครับ ลอเซ่นทำยังไงครับทิมหมัดคืนมาเหมือนกันโอ้โหดูครับพลังหมัดรุนแรงนะฮะ ดูครับเดินมาโอ้โหโดนครับเหวี่ยงขวาโดนกันคนละทีโอ้โหแลกซ้ายกันครับผมตีเข่ามาแต่ว่าล้มลงไปโอ้โห นี่ฮะต่อยกันสนุกสนานมากฮะนี่ฮะต่อยท้องมาครับผมบัวขาวอืม นี่ฮะทิมหมัดไปโอ้โหดูครับเหวี่ยงมาครับบัวขาวดึงหลบได้เหวี่ยงซ้ายคืนไปบ้างเหมือนกัน เอาครับเดินมาฮะนี่ฮะจะหมดเวลาแล้วครับ จังหวะนี้อืมหมดยกซะก่อนนะครับผมโอ้โหดีฮะโอ้ในยกที่หนึ่งนี่ต่อยกันดีทั้งคู่ครับเดี๋ยวลองดูครับว่าภาพช้าครับผมจะเป็นยังไงบ้างครับเนี่ยจังหวะนี้ครับเหวี่ยงขวามาครับผมบัวขาวเกาะขาไว้แล้วก็เตะขวาสวนขึ้นไปนะครับผมจังหวะนี้หมัดขวาเต็มๆเลยครับหมัดซ้ายไม่โดนนี่ฮะเดินเข้าไปครับผมหมัดขวาเข้าไปเจอเหวี่ยงขวาสวนมาเหมือนกันครับผมนี่ฮะขวามาครับบัวขาวก็ขวาไปครับผมนี่ฮะขวาเหนียประคัดแล้วก็เหวี่ยงมาเจอแข้งขวาของบัวขาวเข้าไปเต็มๆแต่โอ้โหลอเส้นยังไม่เป็นไรครับเนี่ยจังหวะนี้ต่อยมาครับผมโอ้โหขวาเต็มๆเลยครับบัวขาวไม่เป็นไรเหมือนกันต่อยซ้ายสวนคืนครับเจอเข่ามาแต่ว่าล้มลงไปก่อนครับเดี๋ยวลองดูยกที่สองครับโอ้โหยกที่หนึ่งก็มันสะใจแล้วนะครับดูว่ายกที่สองบัวขาวจะแก้เกมยังไงนะครับผม นี่ฮะนี่ฮะโอ้โหบัวยิงท้องมาเจอแข้งซ้ายไปแข้งซ้ายไปอีกทีนึงครับดูฮะ แลกอาวุธกันนะครับผมนี่ฮะโอ้โหหมัดขวามาเจอแข้งซ้ายหมัดขวาเข้ามาแล้วเจอหมัดขวาสวนครับนี่ฮะบัวขาวเดินเข่าแล้วครับผมนี่ฮะไม่ได้ล็อกคอตีเข่าก็เดินทิ่มเอาได้นะครับผลักแล้วก็แทงเข่าได้นะครับ ดูฮะเดินเข้ามาครับนี่ไม่เกรงศักดิ์ศรีกันทั้งคู่เลยนะครับผมนี่ฮะแชมป์คิงครับกับแชมป์เควันเตะซ้ายไปครับผม ดูครับทิ่มหมัดมาครับผม ทิ่มหมัดหนึ่งสองมาเจอหมัดขวาสวนคืนไปเหมือนกันเอาครับอัปเปอร์คัตมาตีเข่าเจอหมัดขวาสวนครับเตะซ้ายไปเจอหมัดขวามาอัปเปอร์คัตมาเจอหมัดซ้ายโอ้โหดูครับโอ้ย <laughs> กรรมการขวางไว้พอดีครับบัวขาวล้มลงไปกรรมการบอกว่าขอโทษนะครับผมบัวขาวบอกว่าไม่เป็นไรครับโอเคฮะทิ่มหมัดมาครับผมโอเลโลเซนโอเลโลเซนขวามาโอ้โหหมัดแรงมากเตะเจาะยางมาเจอขวาแล้วก็ซ้ายไปครับซ้ายไปอีกทีนึงเดินเข้ามาตีเข่าครับผมนี่ฮะแล้วก็เนี่ยฮะทำตีเข่าได้ครั้งเดียวนะครับผมแต่ว่าเมื่อกี้บัวขาวกอดไว้ไม่ให้ออกอาวุธนะครับนี่ฮะเดินเข้าไปทิ่มหมัดมาครับผมบัวขาวบล็อกได้เตะเจาะยางมาเจอหมัดขวาไปครับผมโอ้โห รุนแรงครับนี่ฮะหมัดขวามา ล็อกกันไว้ก่อนครับกรรมการรีบแยกนะครับผมนี่ฮะอย่างที่บอกครับคือตีเข่าได้ครั้งเดียวครับแล้วก็ไม่ได้ให้ล็อกคอตีเข่าครับเดินเข้าไปต่อยต่อยครับเราก็จับตีเข่าโอ้ยดูครับนี่ฮะต่อยไปอีกทีนึง นี่ไล่แขนกันครับผมตีเข่ามาเหมือนกันครับโรเซ่ โอเลโรเซ่นี่ก็คืออย่างที่บอกครับฝึกฝนมวยไทยมานานนะครับเดินเข้าไปครับนี่ฮะโอ้หมัดขวามาเจอซ้ายตีเข่าเข้าไปอีกทีเจอซ้ายขวาซ้ายขวาครับโอ้ยมาครับโรเซ่นบอกว่าไม่มาเดินเข้ามาเจอตีเข่าครับผมนี่ฮะโอ้ล็อกคออืมตอนนี้พอดีต้องขออภัยนะครับผมตัวไฟล์มาต้นฉบับเนี่ยภาพอาจจะไม่ชัดนะครับผมอ่า เดินเข้าหาครับเตะเจาะยางไปครับผมที่หมัดที่หมัดไปครับเหวี่ยงซ้ายแล้วก็ขวาครับผมล็อกเอาไว้หมัดซ้ายขวาอีกทีนึงโอ้โหกระเด็นเลยครับเอาครับโลเซนเนี่ยโอเลโลเซนโดนหมัดสองสามครับผมเนี่ยแล้วเจอเข่าไปโอ้เอาละครับผมกรรมการต้องนับก่อนครับผมโอ้โหตอนนี้บัวขาวครับจัดชุดใหญ่แล้วครับผมตอนนี้โอ้โห อืมเอาละฮะตอนนี้เป็นทางบัวขาวนะครับผมที่ออกอาวุธได้ดีกว่าครับเนี่ยโดนต่อยท้องมาแต่บัวขาวทนครับผมเนี่ยเดินเข้าไปเจอหมัดขวาซ้ายครับผมอุ้ยล้มลงไปครับโอ้ลื่นนะครับผมลื่นที่มุมนะฮะอาจจะเป็นน้ำที่เปียกอยู่ที่มุมนะครับผมตอนนี้เดินเข้ามาครับผมเจอหนึ่งสองมาครับเนี่ยพยายามต่อยสู้ครับเจอหมัดขวาเข้าไปอีกแล้วโอ้ดาวอีกแล้วครับผมเนี่ยฮะล้มครั้งที่สองแล้วครับพอดีจังหวะเมื่อกี้ที่เตะมานะครับแล้วก็บัวขาวก็สวนด้วยหมัดขวาพอดีนะครับคราวนี้ล้มไปสองรอบแล้วนะครับถ้าเกิดว่าล้มอีกครั้งหนึ่งก็คือจะแพ้เลยนะครับเป็น ที เค โอ นะครับเดี๋ยวลองดูครับว่าจะเป็นยังไงฮะเดินเข้าไปเหวี่ยงซ้ายครับอัปเปอร์คัตขวาต่อยซ้ายขวาครับผมเตะขวาไปอีกทีนึงครับผมกระเด็นไปแล้วครับเอาละฮะเดินเข้ามาเจอกระโดดเข่าครับผมเจอหมัดซ้ายเข้าไปครับผมล่วงล่วงลงไปเลยกรรมการยุติการชกแล้วครับผม ที เค โอ นะครับผมก็เป็นกรรมการนะครับผมที่เป็นมาฝ่ายเออยุติการชกนะครับนี่ฮะบัวขาวก็ลำโชว์นะฮะนี่ฮะโอ้โหนี่ผู้ชมนะครับที่ที่เมืองสวีเดนตอนนั้นก็โอ้โหตบมือนะครับอย่างที่บอกครับตอนนั้นบัวขาวก็เป็นซูเปอร์สตาร์แล้วครับนี่ฮะจังหวะที่เหวี่ยงหมัดขวาแล้วก็ตามซ้ายนะครับนี่ฮะแล้วหมัดซ้ายไปอีกทีนึงครับเข้าไปตีเข่าเข้าไปอีกทีนึงครับผมโอ้โหนี่ฮะจัด combo ชุดใหญ่ Happy Meal เลยครับโดฮะหนึ่งสองครับผมแล้วก็ตีเข่าเข้าไปอีกทีนึงครับโอ้โห combo แห่งความสุขนะครับแต่คนโดนคงไม่สุขเท่าไหร่นะฮะตอนนี้หมัดขวาเข้าไปครับผมนี่ฮะแล้วก็ซ้ายครับผมแล้วก็ตีเข่าขึ้นไปโอ้โหนี่ฮะกรรมการต้องนับก่อนนะครับอะไรเงี้ยเราลุกไล่เข้าไปหมัดขวาซ้ายแล้วเจอขวาสวนมาแต่ว่าลื่นนะครับผมนี่ฮะแล้วก็จังหวะที่จะจบนะครับนี่ฮะจังหวะนี้หมัดขวาเข้าไปครับโอ้โหนี่จังหวะที่กระโดดเข่ามาครับผมเนี่ยบัวขาวผลักออกไปแล้วก็เหวี่ยงซ้ายครับโอ้โหนี่ฮะเต็มเต็มเลยครับเหวี่ยงซ้ายหมัดนี้ครับผมทำให้โอเลโลเซนเนี่ยล้มลงไปนะครับแล้วกรรมการก็มายุติการชกก่อนนะครับผม เป็นยังไงบ้างครับผมสำหรับคลิปนี้ครับมันสะใจหรือเปล่าครับถ้าเกิดว่าชื่นชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนๆของทุกคนได้ชมกันด้วยนะครับและอย่าลืมกดติดตามมวยไทยฮีโร่ทั้งทาง YouTube แล้วก็ Facebook Fanpage ครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆในครั้งถัดไปถ้าเกิดว่าอยากจะสนับสนุนมวยไทยฮีโร่นะครับสามารถส่งดาวได้ครับเป็นกำลังใจให้กับแอดมินหรือถ้าเกิดว่าอยากจะสนับสนุนเป็นรายเดือนก็รายเดือนครั้งละเก้าสิบเก้าบาทครับสามารถที่จะยกเลิกได้ทุกเมื่อนะครับ ปัจจุบันครับครูบัวขาวบัญชาเมฆนะครับในวัย สามสิบแปด ปีเนี่ยก็ได้สั่งสมชื่อเสียงมามากมายครับแล้วก็เปิดบัวขาววิลเลจนะครับผมที่จังหวัดเชียงใหม่ครับสามารถที่จะมาเยี่ยมชมได้นะครับเป็นทั้งค่ายมวยนะครับเป็นทั้งที่พักนะครับมีไร่สวนนามากมายครับและกำลังจะเปิดวิทยาลัยเทคโนโลยีกีฬาบัญชาเมฆเพื่อที่จะสอนมวยไทยในรูปแบบของการศึกษาเนี่ยได้อย่างลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นครับผมไว้เดี๋ยวเจอกันในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ